สวัสดีครับ ผมสุยครับจากเพจ Fund4Fit วันนี้ก็ไม่ได้มาพูด สาระอะไรนะครับ แต่ว่าจะมาอวดว่าได้ จดหมายจาก ISSA อีกแล้วนะครับ ก็มาจาก ISSA นะครับ USA นะครับ เป็นใบ cer ใบใหม่ที่ สอบผ่านมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็มีกระดาษดามมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสงครามประเทศมันก็ ยับอยู่ดีนะครับ ยับนิดนึง มี2ใบนะครับ ใบแรกก็จะเป็น nutritionist นะครับ เห็นไหมเอ่ย อันนี้นะครับ เป็นใบแรก ปั๊มทองมาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใบที่2นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็น Fitness Coach นะครับ Fitness Coach เนี่ย มันก็จะได้จากการที่ รู้สึกว่าจะจบมากกว่า2คอร์สนะครับ จบ2คอร์สขึ้นไปก็จะได้ Fitness Coach ซึ่งส่วนตัวของผมเนี่ยก็ได้ใบแรกมาเป็น CPT นะครับ Certificate Personal Trainer แล้วก็ใบที่2เนี่ยก็เป็นของตัว Nutritionist ตัวนี้ แล้วก็ได้เป็นใบที่เป็นใบประกาศของ Fitness Coach มานะครับ ซึ่งถามว่าตัว Nutritionist เนี่ยมันได้มายังไงนะครับ ก็คือเหมือนคลิปก่อนๆนะครับ คลิปที่แล้วได้บอกไปแล้วว่าตอนที่ลงเนี่ยมันมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็คือมันแถมตัว Nutritionist ให้ ก็หลังจากที่จบตัว CPT มาเนี่ยก็ มาลงเรียนตัว Nutritionist ต่อนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ได้นะครับ มันก็ เหมือนกับ ตัว CPT นะครับ ก็คือเป็น Textbook นะครับ ตัวแรกเป็น Textbook Digital ไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็ มีคลิปสอน ซึ่งก็เหมือนกับ CPT อีกก็คือ มัน ไม่ตรงกับเนื้อหาในหนังสือนะครับ แต่ละบทเนี่ย ก็คือก็ต้องมาดูหนังสืออีกอยู่ดี ทีนี้ นะครับ บทเรียนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูก็คือเดี๋ยวจะไล่รีวิวให้ดูเลยนะครับ ก็คือเป็นบทแรกนะครับ เป็นเกี่ยวกับ Cell Organ System แล้วก็ Digestion นะครับ ก็คือระบบของระบบเซลล์ แล้วก็ระบบภายในร่างกายของเรานะครับ ระบบต่างๆ แล้วก็ ระบบ การย่อย นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเนื้อหาที่มันลึกกว่าตัว CPT นะครับ เพราะใน ตัว Personal Trainer ที่เรียน อันที่แล้วเนี่ย มันไม่ได้มี เกี่ยวกับระบบต่างๆในร่างกายลึกขนาดนี้ แต่ว่าอันเนี้ยที่เรียนจบมาเนี่ย มันก็ไม่ได้ลึกมาก เท่าไหร่นะครับ ก็ อธิบายระบบย่อยต่างๆในร่างกายให้เราเข้าใจ นะครับ ตัวนี้ ตัวต่อมาก็คือเป็น Metabolism แล้วก็ Energy Balance นะครับ Energy Balance เนี่ยคลิปเราก็ ย้ำอยู่เสมอๆนะครับ เป็นเรื่องสำคัญก็คือ สมดุลพลังงานแล้วก็ระบบเผาผลาญในร่างกาย ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับสารอาหารหลักแล้วก็สารอาหารย่อยแล้วนะครับ ก็เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน แล้วก็วิตามินแร่ธาตุนะครับ ก็จะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับคาร์โบไฮเดรตมีกี่ชนิด โปรตีนมีกี่ชนิด พวกนี้นะครับ หน้าที่มีอะไรบ้างนะครับ การย่อยการนำไปใช้ทำอะไรบ้างในร่างกายของเรา แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นเรื่องของน้ำนะครับ เพราะเราขาดน้ำไม่ได้แล้ว มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการรับประทานของเรานะครับ มันก็จะเกี่ยวกับ nutritionist หรือว่าโภชนาการด้วยในส่วนของ การดื่มน้ำนะครับ การขาดน้ำหน้าที่ของน้ำในร่างกายต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในบทน้ำนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นบทที่เกี่ยวกับ หน้าที่ของ Nutrition Coach นะครับ แล้วก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับ Client Assessment and Goal Setting ก็คือเรื่องของการ ประเมินเบื้องต้นสำหรับ ลูกเทรนของเรา แล้วก็การ กำหนดเป้าหมายนะครับ ซึ่งเรื่อง goal setting หรือการกำหนดเป้าหมายเนี่ยเราก็เคยพูดคร่าวๆไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนสามารถไปหาดูได้ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ dietary guideline นะครับ ก็คือคำแนะนำ ในการรับประทานอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็ product and supplement label ก็คือการอ่านฉลากนะครับ หลัง ซองหลังกล่องหลังผลิตห่อผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็จะมีฉลากผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ควรที่จะอ่านได้นะครับ อย่างน้อยก็คร่าวๆเบื้องต้นเนี่ยเราก็ควรที่จะอ่านได้ เข้าใจนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ supplement ก็คือ ตัวอาหารเสริมนะครับ วิตามินต่างๆนะครับ supplement sport nutrition weight management นะครับ ก็จะมีประเภทต่างๆของอาหารเสริม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆแล้วนะครับ เป็นเรื่องพิเศษพิเศษ ที่เขาให้มานะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอจบเนี่ยเราก็ลงสอบได้นะครับ การสอบเนี่ยมันก็จะเป็น choice นะครับ100ข้อ ตัดเกรดก็เหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่า จะเอา 80% หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นส่วนของปรนัยเอ้ยอัตนัยนะครับตะกี้ปรนัยไปแล้ว100ข้อ อันนี้อัตนัยมี6ข้อ นะครับเขาก็จะมีหัวข้อมาให้ แล้วก็ให้เราเขียนเรียงความ ขยายความเกี่ยวกับเรื่องที่เขาเขียนมาให้นะครับ หัวข้อที่เขาเขียนมาให้ ก็ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเว็บอินเตอร์ผมก็เขียนภาษาอังกฤษไปเพราะไม่แน่ใจว่าถ้าเขียนภาษาไทยไปแล้วเขาจะอ่านออก นะครับ ก็มันก็ตะกุกตะกักนิดนึงแต่ว่าก็ผ่านมาได้นะครับ อันนี้ก็ถามว่ายากไหมก็ ตัว Nutrition เนี่ยรู้สึกว่าข้อสอบ ยากกว่าตัว CPT นะครับ เพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะลงไปลึกกว่า แล้วก็มีในส่วนของ เขียนเรียงความซึ่งต้องทำเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอวดมารีวิวเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ